โรงเรียนบ้านหนองบอน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายโสธรเขต 2 เรียนคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายงานบริหารสถานศึกษา นายบารมี บุตรอำคา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองบอน ข้อมูลนักเรียน ในปีการศึกษา 2564 โรงเรียนบ้านหนองบอนมีนักเรียนทั้งสิ้น 145 คน ข้อมูลครูและบุคลากร ครูจำนวน 12 คน พนักงานราชการจำนวน 2 คน นักการภารโรงจำนวน 1 คน รวม 15 คน การปฏิบัติหน้าที่ด้านประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานในตำแหน่ง ด้านที่ 1 ด้านความปลอดภัยของสถานศึกษา โรงเรียนได้ดำเนินการวางระบบความปลอดภัย โดยความร่วมมือจากคณะกรรมการสถานศึกษา ครู และอสม.ภายในชุมชน ในการสร้างมาตรการความปลอดภัยในสถานศึกษา พร้อมปรับปรุงสภาพแวดล้อมภายในโรงเรียนให้มีความปลอดภัยในด้านต่างๆ เช่น ติดตั้งกล้องวงจรปิด ทำประกันอุบัติเหตุ ทำจุดคัดกรองโรคโควิดและจุดล้างมือ และ MOE Safety Center ด้านที่ 2 โอกาสทางการศึกษา โรงเรียนได้ดำเนินการประชาสัมพันธ์การรับนักเรียน ทั้งในระดับปฐมวัย ประถมศึกษา และมัธยมศึกษา พร้อมทั้งออกแนะแนวการศึกษาในศูนย์เด็กเล็กตำบลกุดชุม รวมทั้งการออกเยี่ยมบ้านเพื่อดูแลนักเรียนที่ด้อยโอกาส จัดหาทุนเพื่อสนับสนุนการศึกษาให้กับนักเรียนเพื่อป้องกันการออกจากการเรียนกลางคัน ด้านที่ 3 คุณภาพการศึกษา โรงเรียนดำเนินการจัดการเรียนการสอนที่เน้น Active Learning ภายใต้มาตรการควบคุมการแพร่ระบาดของโรค โดยมีระบบการนิเทศการจัดการเรียนรู้ วัดผลประเมินผลตามสภาพจริง ซึ่งโรงเรียนผ่านการประเมินคุณภาพภายนอกรอบที่ 4 จากสมศ. โดยมีผลการประเมินในระดับดี และมีการจัดการเรียนการสอนวิชาประวัติศาสตร์ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ตามโครงสร้างของหลักสูตร และสอดแทรกความรู้ด้านการเกษตร และเกษตรทฤษฎีใหม่ให้กับนักเรียน ด้านที่ 4 ประสิทธิภาพทางการศึกษา โรงเรียนมีการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการบริหารจัดการภายในโรงเรียน เช่น การตั้งกลุ่มไลน์เพื่อติดต่อประสานงานระหว่างคณะครู การติดตั้งระบบกล้องวงจรปิดเพื่อดูความเรียบร้อยภายในโรงเรียน การระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา โดยการจัดทำผ้าป่าเพื่อสร้างลานเข้าแถวเคารพธงชาติ ถนนภายในโรงเรียน และรั้วหน้าโรงเรียน การตั้งกองทุนเพื่อพัฒนาการศึกษา เพื่อมอบทุนให้กับนักเรียนที่เรียนดี และนักเรียนใหม่ที่เข้าเรียนโรงเรียนบ้านหนองบอน ด้านที่ 5 ข้อตกลงพัฒนางาน PA ประเด็นท้าทายเรื่อง การพัฒนาระบบความปลอดภัยของนักเรียนจากการกระทำของบุคคล ภัยธรรมชาติ ภัยพิบัติ หรือโรคอุบัติใหม่ ด้วยนวัตกรรมการบริหาร BNB สู่ 4S Model B Brainstorming การระดมสมอง N Networking เครือข่าย B Build สร้างระบบความปลอดภัย S ตัวที่ 1 คือ Safety from Human Action ปลอดภัยจากการกระทำของบุคคล S ตัวที่ 2 Safety from Accident ปลอดภัยจากอุบัติเหตุ S ที่ 3 Safety from Natural Disaster ปลอดภัยจากภัยธรรมชาติหรือภัยพิบัติ S ที่ 4 Safety from Emerging Disease ปลอดภัยจากโรคอุบัติใหม่ โรงเรียนบ้านหนองบอนขอขอบพระคุณค่ะ